ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้อยู่ในแบบ Arena:Tower Defense กันนะฮะก็วันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงอัปเดตนะของArena:Tower Defense นะซึ่งวันนี้ก็อาจจะเสียงแหบๆหน่อยนะก็ปวดหัวกันเน็ตทีนะก็ มันลั่นเป็นเน็ตมือถือเลยนะก็มันช้ามากนะโอเคนะก็ วันนี้เราก็จะมาเล่าอัปเดตกันนะซึ่งวันนี้ผมก็ใส่ UFO มาบนหัวด้วยนะถ้าเกิดถามว่าเอาไปซื้อไปเอามาจากไหนนะก็เป็น toy code นะเป็นโค้ดของเล่นนะก็ สามารถไปซื้อกันได้นะก็ถ้าเกิดคุณค้นไปใน YouTube ว่าร้าน Toy Code ก็คงเจอแหละโอเคนะก็ เข้าเรื่องกันเลยนะโอเคนะวันนี้ก็จะมาเล่าอัปเดตของวันที่ 12 นะฮะก็วันนี้วันที่13 นะฮะก็เป็นวันอัปเดตของเมื่อวานนะก็อัปเดตอะไรมาเยอะพอสมควรเลยนะโอเคจะเข้าเรื่องกันเลยนะฮะโอเคครับนะฮะอัปเดตแรกก็คือเพิ่มเลือดของ Deadly Void นะซึ่งเพิ่มมา จาก 500 เป็น 650 นะผมไม่รู้นะว่าตัวไหนก็เลยไม่ช่างมันแล้วกันนะโอเคนะก็ต่อมานะก็ฟาร์มเลเวล2ลดราคานะจาก 400 เป็น 350 นะแล้วก็ไพโลนะก็คือตัวนี้นะไพโลก็โดน buff มาเยอะมากเลยนะก็ทำให้ตีได้หลายตัวพร้อมกันในแทบทุกจะเลเวลเลยนะฮะโอเคนะก็ส่วนต่อไปนะคือไฟเมดนะฮะไฟเมดนะฮะเลเวล 6 นะฮะก็ระยะโจมตีลดจาก 14 เหลือ 12 นะฮะแล้วก็ราคาอัปเกรดนะฮะลดจาก4ลดจาก 650,000นะเหลือ 320,000นะโอเคนะก็ลดมา 300,000 กว่าๆนะก็ ถือว่าดีมากเลยนะแล้วก็อย่างต่อไปนะอัปเดตหลักของเขาเรียกว่าอัปเดตนี้เลยนะคือเขาเรียกว่าเป็นโหมดใหม่นะคือ Grand Master ตรงนี้นะฮะซึ่งก็เป็นโหมดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาซึ่งก็เป็นโหมดที่แบบยากที่สุดในเกมในตอนนี้นะก็ เป็นการอัปเดตโหมดนี้มาเลยคือ Grand Master นะซึ่งวิธีเข้านะก็คือคุณต้อง เลเวล50 ขึ้นไปนะคือเลเวลตรงข้างบนที่ใส่ตัวเนี่ยก็คือมันต้องเลเวล50 ขึ้นไปนะแล้วก็ คุณต้องผ่านด่านใดสักด่านหนึ่งนะให้ครบ5ระดับความยากนะคือแบบว่า ผ่านแบบว่าด่านสมมุติ Alpha Road เนี่ยคุณต้องผ่านทั้งหมด5ด่านนะจาก Easy ไป Master เลยนะฮะแล้วก็ มันก็จะเป็นขอบทองนะแล้วคุณก็จะสามารถเล่น Grand Master ได้นะโอเคแล้วก็ซึ่งนะตอนทำ2อย่างนี้ครบแล้วนะฮะก็มันจะมีอีเมลส่งมาตรงนี้นะก็คือเป็นเมล นี่ฮะก็คือ อันนี้ to tell you something นะก็ เป็นเขาเรียกว่าอีเมลส่งมานะก็ ถ้าเกิดเรากดเคลมไปนะก็ช่างมันนะมันจะพูดอะไรของมันก็ไม่รู้นะโอเคนะก็ถ้าเรากดเคลมไปนะฮะเราก็จะปลดล็อกโหมด Grand Master นะฮะก็จะสามารถเข้าไปเล่นได้นะฮะ ซึ่งความพิเศษของโหมดนี้นะคือเขาเรียกว่าด่านที่คุณจะสามารถเล่นใน Grand Master ได้เนี่ยคือมันจะต้องเป็นเขาเรียกว่าด่านที่คุณทำขอบทองมานะคือแบบว่าเป็นด่านที่คุณผ่าน5แบบความยากมาครบแล้วมันถึงจะสามารถเอามาเล่นใน Grand Master ได้นะฮะ แล้วก็นะฮะ Grandmaster ความพิเศษของมันนะคือมี 100 wave เลยนะ แล้วก็มีเขาเรียกว่า Void Lord คือไอ้บอสพวก wave 100 wave 150เนี่ยโผล่มาในภายใน wave ภายใน 100 wave นะก็จะโผล่มานะ แล้วก็ไม่สามารถใช้ perk ตรงนี้ได้นะ คือ perk ตรงนี้ไม่ทำงานนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถวางไมล่าได้นะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ ก็ไม่สามารถใช้ตัวนี้ได้นะ ก็ด้วยสถานการณ์ที่แบบคาดไม่ถึงนะเขาเขียนแถไปงั้นแหละนะฮะโอเคนะก็ความจริงก็คือไมล่าลดราคาเยอะนะก็เขาก็เลยไม่เล่นนะโอเคนะก็โอเคนะแล้วก็อย่างต่อไปในความพิเศษของโหมดนี้นะครับก็คือการที่คุณจะเข้าไปเล่นแต่ละครั้งนะคุณต้องจ่าย500เหรียญทองนะฮะซึ่งถ้าเกิดคุณหลุดเกมไประหว่างเล่นเนี่ยถ้าเกิดแล้วเข้าครั้งต่อไปเนี่ยคุณจะไม่เสียเหรียญทองนะโอเคนะก็ประมาณนี้นะแล้วก็มีตัวพิเศษนะฮะตัวพิเศษที่จะมีในโหมดนี้เท่านั้นนะคือมีประมาณ30ตัวมั้งนะฮะก็เรียกว่าเช่นบอสตอน wave 40 นะฮะซึ่งเลือด30,000นะแล้วก็เสกลูกน้องได้นะแล้วก็พวกซอมบี้ที่แบบวิ่งออกมาจากฐานคนเล่นแล้วก็แบบว่าไปชนซอมบี้อีกฝั่งหนึ่งแล้วมันจะวิ่งเร็วนะฮะแล้วก็มีแบบตัวเสกไอ้ซอมบี้เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะแล้วก็ซอมบี้ที่ยิ่งอยู่นานมันจะยิ่งก๊อปปี้ตัวเองแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับโหมดนี้นะฮะโอเคนะก็พูดอีกรอบนะก็คือมันจะมี100 wave นะแล้วก็ Void Lord ก็คือเขาเรียกว่าพวกบอส wave 100ขึ้นไปเนี่ยมันจะโผล่มาภายใน100 wave นะแล้วก็เขาเรียกว่าเลือดฐานมีแค่1นะแล้วก็ไม่สามารถใช้ perk ได้นะแล้วก็ไม่สามารถวางไมล่าได้นะแล้วก็เขาเรียกว่าจะมี monster พิเศษออกมานะแล้วก็การเข้านะก็ต้องใช้ทอง500นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าด่านที่จะเล่นได้ในโหมดนี้นะจะต้องผ่านเป็นกรอบทองเรียบร้อยนะถึงจะสามารถเข้ามาเล่นในโหมดนี้ได้นะโอเคนะก็ส่วนต่อไปนะอัปเดตต่อไปก็คือเพิ่ม badge นะ badge มา 3 อันนะคือ badge Arena Clear นะฮะก็คือแบบว่าชนะ 5 ระดับความยากใน1 map นะฮะก็คือทำขอบทองในด่านใดด่านหนึ่งนะฮะก็จะเป็นแบบว่ารุ่นน้องของไอ้ Around the World นะก็ Around the World คือต้อง5 map นะอันนี้เป็น map เดียวนะโอเคนะก็ต่อไปนะคือ Trending Condition นะโอเคนะช่างมันนะก็จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อคุณเลเวล50นะเป็น badge นะฮะก็ต้องเลเวลข้างล่างเป็น50ขึ้นไปนะและจากนั้นฮะอันที่3นะเป็น badge ที่3ก็คือ Diamond Dark นะคือชนะโหมด Grandmaster ในด่านที่เป็นระดับความยากปานกลางขึ้นไปนะฮะคือมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้มันก็จะผ่านง่ายนะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับ badge ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะโอเคนะก็ส่วนเขาเรียกว่าอัปเดตสุดท้ายนะคือเพิ่มตัวใหม่เข้ามานะนั่นก็คือตัวนี้นะฮะซึ่งเป็น Reaper นะก็ตัวนี้นะมีราคาที่ 12,500 XP นะฮะ ซึ่งวิธีปลดล็อกของมันนะมันจะไม่สามารถซื้อได้ตามปกติได้นะคือแบบว่ามันจะแบบว่าเป็นเสียงแบบนี้นะก็ไม่สามารถซื้อได้ตามปกตินะต้องเป็นคนต้องเขาเรียกว่าชนะแล้วก็ได้ badge Diamond Dark มาก่อนนะคือชนะโหมด Grandmaster ในด่านปานกลางขึ้นไปนะถึงจะสามารถ ซื้อตัวนี้ได้นะก็จะต้องเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะซึ่งตัวนี้นะจะเป็นตัวที่เก่งมากๆนะก็เป็นตัวสารพัดประโยชน์นะแล้วก็ ถ้าเกิดใกล้แพ้คุณน่าจะสามารถเขาเรียกว่าทำ เขาเรียกว่าลบเขาเรียกว่าตัวอื่นที่คุณวางทุกตัวแล้วก็ทำให้มันเก่งขึ้นมากๆได้นะก็ประมาณนั้นนะสำหรับตัวนี้นะก็ผมยังไม่ปลดล็อกนะก็ยังไม่ผ่านนะเดี๋ยว <laughs> ค่อยไปสู้ต่อนะโอเคนะก็เป็นอัปเดตประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตของ Arena:Tower Defense ในวันที่ 12 นะโอเคนะวันนี้ผมก็มาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวก็จะไปลุยต่อแล้วนะในโหมดนี้นะก็ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปก็สามารถมาเขาเรียกว่าแย้งกันได้นะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตทั้งหมดนะก็โอเคนะก็ สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์นะ subscribe นะคอมเมนต์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ